Nokia X50 Pro 5G สมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมจากแบรนด์โนเกียที่กลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้งในตลาดมือถือ ด้วยดีไซน์ที่หรูหราแข็งแรง และสเปคที่จัดเต็มรองรับการใช้งานในยุค 5G ได้อย่างลื่นไหลไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมดูวิดีโอหรือใช้งานทั่วไป ก็ตอบโจทย์ได้ครบทุกด้าน ตัวเครื่องของ Nokia X50 Pro 5G มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้ว ความละเอียดระดับ QHD บวกและอัตรา refresh 120 Hz ซึ่งให้ภาพที่คมชัดสีสันสดใส และลื่นไหลทุกการสัมผัสไม่ว่าจะเลื่อนหน้าจอเล่นเกมหรือดูหนังก็ให้ประสบการณ์ที่เหนือชั้นมาพร้อมกระจก Gorilla Glass ที่ทนทานต่อรอยขีดข่วนช่วยป้องกันหน้าจอจากการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างดี ด้านกล้องถ่ายภาพ Nokia X50 Pro 5G จัดเต็มด้วยกล้องหลัง 5 ตัวความละเอียดหลัก 108MP จากเลนส์ ZEISS ที่ขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพพร้อมด้วยเลนส์ ultra wide telephoto และเลนส์สำหรับการถ่ายภาพมาโคร รองรับการซูมแบบ optical และดิจิตอลได้คมชัดพร้อมโหมด AI ที่ช่วยปรับแต่งภาพอัตโนมัติให้สวยงามในทุกสถานการณ์ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 32MP เหมาะสำหรับเซลฟี่และวิดีโอคอลอย่างคมชัด ในเรื่องของประสิทธิภาพ Nokia X50 Pro 5G ขับเคลื่อนด้วยชิป Snapdragon 8X รุ่นใหม่รองรับการใช้งาน 5G ได้แบบไม่มีสะดุดมาพร้อมแรมสูงสุด 12 GB และหน่วยความจำภายในสูงสุด 256 GB ทำให้สามารถใช้งานหลายแอปพร้อมกันได้อย่างราบรื่น ไม่มีอาการค้างหรือกระตุกระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชันล่าสุด และโนเกียยังคงให้ความสำคัญกับประสบการณ์ Android แบบ Pure ซึ่งไม่มีแอปขยะมากวนใจ และได้รับการอัปเดตความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการใช้งานได้ยาวนานตลอดวัน รองรับการชาร์จเร็ว 45W และระบบชาร์จไร้สายช่วยให้การใช้งานในชีวิตประจำวันเป็นไปอย่างสะดวกและไม่ติดขัด ไม่ต้องพกพาสายชาร์จตลอดเวลาอีกต่อไป อีกจุดเด่นหนึ่งของรุ่นนี้คือคุณสมบัติกันน้ำกันฝุ่นตามมาตรฐาน IP68 ทำให้สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจแม้ในสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจ ตัวเครื่องยังคงความแข็งแรงทนทานตามสไตล์ของโนเกีย พร้อมดีไซน์ที่พรีเมียมและทันสมัย เหมาะกับทั้งการใช้งานทั่วไปและการใช้งานระดับมืออาชีพ โดยรวมแล้ว Nokia X50 Pro 5G เป็นสมาร์ทโฟนเรือธงที่ครบเครื่องทั้งในด้านดีไซน์ กล้องประสิทธิภาพและแบตเตอรี่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมือถือที่เชื่อถือได้ในระยะยาว พร้อมกับประสบการณ์การใช้งาน Android ที่บริสุทธิ์และปลอดภัยจากโนเกียอีกครั้งในยุค 5G นี้